สาวสมน้อยสมอายคอยเจ้าสาวมาเด็ดหัวใจปวดร้าวปวดร้าวโอ้ยปวดร้าวปวดร้าว
อ่ะซ้อมนานไหม
ซ้อมนานไหมสองวันที่แล้วเลือกเพลงเมื่อวานฟังเพลงแล้วก็ซ้อมแล้วก็วันนี้โชว์เลย
เพราะว่าปกติเราก็ชอบเพลงนี้
เคยฟังแล้วก็เคยร้องมารอบนึงแต่ว่ายังไม่ได้เคยร้องแบบเยอะขนาดนี้
เต้นมันยากไหมคะ
เต้นตอนเพลงพี่ลำไยเหรอคะไม่ยากเลยค่ะไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ซ้อมแต่ว่าไม่ยากแต่ว่าเราซ้อมเนี่ยไอ้ร้องเพลงเนี่ยมันดูยากยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ บอสบอกว่าเต้นเน้นเต้นดีกว่าก็เลยโอเคเต้นเต้นก็ได้ enjoy สนุกสนุก
แฟนๆกรี๊ดแตกมากแฟนกรี๊ดเสียงเชียร์เยอะ
จริงๆหนูขอว่าเออหนูไม่ร้องลูกทุ่งได้ไหมแต่ว่าบอสบอกว่าเอาหน่อยแบบสักนิดนึงโชว์ความความเป็นไทยความลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเพลงนี้ง่ายที่สุดสำหรับหนูแล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วก็เลยเอาเป็นเพลงนี้
แล้วเมื่อกี้พอเราร้องเสร็จแล้วเราถามบอสไหมครับว่าให้กี่คะแนนให้บอสยกกี่คะแนน
เออ
ยังไม่ได้ถามเลย ยังไม่ได้ถามเลยแต่คิดว่าแกน่าจะชอบ enjoy ว่าแอบเหลือบตาไปมองก็เห็นตบมือเห็นหัวเราะ
ถามได้เลย
ภูมิใจแหละหนู
ถามได้เลยเขาถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่ถามได้เลย
ถามได้เลย
บอสหนูเก่งไหมอ่ะ
ใกล้มาใช่ยังครับ
เก่งนิดนึง เมื่อกี้เออเลขาบอสมาบอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนร้องเพลงนะ
เอ้า
ไหนบอกว่าเรียนแล้ว
ที่ผ่านมาเราก็เรียนมาตลอดนะ
เรียนมาแล้วแล้วก็บอกว่าหนูหนูเพิ่งลงคอร์สไปสิบคอร์สสามหมื่นห้า
มีคอร์สเหรอ
เออ
แล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคอร์สนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยเป็นคอร์สต่อไป
เออ อ๋อ
ก็ร้องไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยจนกว่ามันจะดีนี่แหละค่ะ
ไปแล้วกี่คอร์ส
อุ้ย ไม่ถึงสิบ
อ๋อ
ไม่ถึงสิบคอร์สเพราะว่า
แต่เราหมดเป็นแสนแล้วนะ
<laughs>
เหนื่อยเลยเป็นแสนรวมการแสดงด้วยค่ะก็ช่วงที่มีคอนเสิร์ตจะเป็นช่วงที่ได้ทางกองเนี่ยพาไปร้องเพลงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ตคือเราก็หาทำเอาเอง
อ๋อ
จริงๆชาลอตกังวลไหมที่ความคาดหวังของบอสเขาอยากให้เราเป็นนักร้อง
หนูเริ่มไม่กังวลเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพอเราเริ่มเรียนเนี่ยพัฒนาการของเรามันดีขึ้นแล้วก็ทางครูสอนร้องเพลงเองก็บอกว่ามันมีปรับแค่ไม่กี่อย่าง ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเรียนมาฝึกก็เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเอง
คิดว่ามันจะแบบว่ามีซิงเกิลของตัวเองที่แบบว่าเป็นแต่งมาเพื่อเราแล้วก็เป็นแบบ โลโก้ เออ
เพื่อเราเลยเหรอ
เออ by ชาลอตไงเออ
ได้เป็นนักร้องจริง
เป็นแนวเราเลยอย่างเงี้
คิดมาคิดมาว่าทำออกมาเป็น
ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลย
ยเออ
<laughs> ยังไม่เห็นภาพเลยอ่ะแต่ว่าหนูเคยเคยแต่งเพลงเองก็เคยแต่ว่าแค่ยังไม่ได้มีเออเขาเรียกว่ามีทีมเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เกี่ยวกับอะไรครับเพลง
ชอบแต่งเพลงเศร้า เศร้า
ฟังได้เลย
ประสบการณ์ตัวเองเลยไหมหรือยังไง
มีส่วนบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าคือชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ได้ชอบร้องเพลงเป็นดีว่าร้องคาราโอเกะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
เออ เราเราได้เอาเพลงที่เราแต่งไปแนะนำไหม บอสขาเพลงหนูแต่งอะไรอย่างงี้
เอาไปขายยังไปขายให้บอสยัง
ๆลองไหมลองไหมเผื่อได้นะซิงเกิลแรกในชีวิต
เออ
จริงเหรอ
แล้วเป็นเพลงที่ตัวเองแต่งอยู่สุดยอด
ก็ต้องต้องรอดูขอขอให้เสียงเราแบบแข็งแรงมากกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ตัวเองมีความแกว่งเวลาร้องเพลงให้มัน smooth ให้มันมั่นคงแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปคุยกับบอส
แต่พอเราเรียนมาเกือบสิบคอร์สเนี่ยเรามีความมั่นใจในเสียงเราในการที่จะเป็นบอส อยากจะบอกว่ายังไงบ้าง
มั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีเพราะรู้สึกว่าเวลาเรามาดู feedback ก็จะเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่า success แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราซ้อมน้อยไป หรือว่าเรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้จริงจังลงลึกหรือเปล่า เพราะว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่แค่ร้องให้เพราะแต่มันต้องหาสไตล์ของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสไตล์เราคืออะไร
จากวันแรกจนถึงวันนี้เราให้คะแนนการร้องเพลงของเรากี่คะแนน
เต็มสิบหนูให้เลยเจ็ด
เจ็ด
ใช่แปดเก้าสิบเดี๋ยวเหลือไว้เติม เติมสไตล์เติม
เดี๋ยวไปซื้อคอร์สเพิ่มด้วย
ใช่ เผื่อเผื่อคอร์สต่อไป
ติง
ยังหายหายกดดันอย่างที่บอสคาดหวังว่าอยากให้เป็นมาช่า
หายแล้วเพราะว่าหนูบอกทุกคนไปแล้วว่าหนูก็เป็นตัวหนูนี่แหละในแบบที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมองพี่เขาเป็นไอดอลได้แบบว่าเราก็ชอบฟังเพลงร้องเพลงเขาร้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาที่แบบเพลงที่เข้ากับเสียงเราสไตล์เรามันจะได้เออเขาเรียกว่า สมส่วนกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบยังมีผลกับเราไหมเวลาความคิดเราขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำดีก็ไม่เห็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรยังมีคนที่ชมว่าแบบดีขึ้นนะเก่งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆในองค์กรก็ชมพี่ๆแบบสื่อๆก็ชม
มันเป็นอารมณ์ไหนนอยหรือว่าเซล
เป็นอารมณ์แค่แบบเฮ้ยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรถ้าอีกแล้ว
ไม่งั้นจะฝากบอกถึงเขาไหมว่าหนูจะสู้ต่อไปค่ะให้พี่
หนูจะสู้ให้พี่ได้ฟังเสียงไพเราะของหนูต่อไปค่ะ
ชาลอตงั้นแสดงว่าเราก็จะไม่กังวลกับการที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเดินสายทัวร์กับแกรนด์เฟส
ไม่กังวลแล้วเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้ไปเรียนร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็ฝึกเองที่บ้านเพราะว่าปกติคือหนูจะไม่ค่อยได้ร้องเองที่บ้านอยู่แล้วแหละจะมีแค่แบบฮึมฮึมฮัมฮัมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเหมือนต้องจริงจังกับมันมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าเขาก็มองเราไปในเส้นเส้นทางที่ทั้งนักร้องทั้งนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนอันนี้ไม่ได้มีการพูดคุยว่าจะไปในทางไหนดีก็มีงานไหนมารับโอกาสเราก็ทำไม่เต็มที่แต่ว่าพอรอบนี้พอเขาบอกว่าเราเขากีดลีทางเราไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ต้องจริงจังมากขึ้นจริงๆ
บอสเอ้ยไม่ใช่ฉันเราขนาดเรื่องหนึ่งเรื่องคดีเป็นไงบ้าง
อ่า คดียังเหลืออีกรอบนึงค่ะที่ต้องขึ้นขึ้นศาลรอไปถ้าคือหนูก็ไม่สามารถพูดอะไรแบบเยอะแยะได้เพราะหนูก็ไม่ไม่รู้ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดก็เลยเดี๋ยวรอ พี่เจนทนายเจนมาอยู่ด้วยดีกว่า
แต่มันโล่งขึ้นไหม
โล่งมากค่ะ
อืม
ที่ที่สดใสขึ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยเพราะเราก็เครียดมาแบบโอ้สี่ห้าเดือนแล้วว่าจะได้ไหมจะยังไงดีกฎหมายยังไงดีพอเรามาได้เห็นว่าโอเคมีบทลงโทษคดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นก็ค่อยๆแบบคลี่คลาย
ยัง ยังมีการลงโทษสี่จำเลยใช่ไหมคะ
สี่จำเลยใช่ค่ะ
เป็นแบบเจ็ดปีเลยเรารู้สึกว่ามันสะสมไหมที่เรา ที่เราเจอ
ก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำแล้วกันค่ะถือว่าเขาก็ได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำไปจะความรู้หรือไม่รู้ยังไงก็มีบทลงโทษให้เพราะว่าคุณได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆ
อืม อืมอย่างคดีนี้เราจะได้คืน
ภาวนาให้ได้คืน
อืม
ภาวนาให้ได้คืนก็ก็ที่บอกว่าเหลืออีกรอบนึงที่ต้องไปสู้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
อืม เขามีคำตัดสินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
Audio Jungle.